ดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มานะคะทุกท่านนะคะ มาใส่บาตรกับป้าอรนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาค่ะ องค์พระกำลังมานะคะ ตามป้าอรมาเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ
มีคนนอนอยู่ พูดมา พูดนอนแต่เซลนอนหลัง มาดันตรงนี้เนาะ ต้องมาแน่ เอามาดันตัวหนึ่งเนาะ มันก็ซื้ออะไรบ่ดัน เจ็ดองค์ในมือ แล้วอีกจ้องเลยนะอีกจ้อง อีกกล้องมันนมยาน เอาด้วยกุญแจ
นี่นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะใส่บาตรวันนี้ มาค่ะป้าออนพามาดูวิวรอบๆบ้าน รดน้ำแข็งรดน้ำดื่ม โอ้ต้นจำปา ต้นจำปาดอกร่วงหมดแล้วนะคะต้นจำปา อย่างงามเลย นี่ก็จะเป็นดอกรัก อุ้ยไม่ใช่ป้าออนพูดผิดนะคะดอกพุทธรักษานะคะ ไม่ใช่ดอกรักนะคะป้าออนพูดผิดนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าเช้า นี่นะคะ ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น ต้นพุทธรักษา ต้นพุทธรักษา ปลูกตั้งแต่โน้นตั้งแต่ สร้างบ้านนะคะนี่นะคะ ตั้งแต่ปลูกบ้าน ก็หลายปีเนาะค่ะเนาะ ปู่กับย่าก็จะมา ตัดกิ่งลงเรื่อยๆนะคะ ต้นก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งก็จะ ต้นใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีก อันนี้แม่ย่าให้คนมา ตัดแต่งกิ่งให้ ขาวดอกขาวเต็มเลยนะคะ วันพระก็จะเก็บ ไปวัดด้วยนะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้นะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไก่เยอะเลยค่ะไก่ นี่แต่ไก่บ้านเขาบ้านป้าออนยังไม่มีนะคะ นี่นะคะ ก็ ป้าออนก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวป้าออนก็จะไปทำความสะอาดบ้าน ในบ้านต่อนะคะเพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็แมลงเม่าเยอะเลยนะคะแมลงเม่า ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ป้าออนก็ขออนุญาตนะคะขอบคุณ คุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดู แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าออนพี่สาวลุงพลก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะป้าออนก็จะ ได้ข้อคิด แล้วก็จะเอาไป พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีนะคะ